ท่านผู้ชมทุกๆท่านนะก็วันนี้นะก็จะถึงวันครูแล้วนะ ก็อยู่กับเพื่อนวรวิทย์นะจากช่องจากช่องอะไร
ครับสวัสดีครับ เอ็น พี พาเลยครับ
ก็จะฝากให้พี่ๆนะไปติดตามช่องของ เอ็น พี พาลุยด้วยนะก็เพื่อนน็อตนะเพื่อนของผมเอง แล้วก็ก็จะมีเพื่อนๆนี่ประมาณสอง สี่ ห้าแล้วก็เอกาฟิล หกคนประมาณหกคนนะ ก็จะเริ่มการทำพานนะพี่ๆโอเคไหมพี่
แล้วก็ ดุกบอลต่อ
ก็โอเคเดี๋ยวจะพาแนะนำเพื่อนๆในห้องนาทีละคนให้พี่ๆเนี่ยได้รับรับรู้กันนะ พี่ๆตอนนี้เนี่ยก็จะอยู่กับเพื่อนแบดบอยนะคนนี้ชื่อชื่ออะไร
ไอไอ
ชื่อชื่ออะไรครับ
ตัดผมกูใจเย็น
ชื่ออูครับ
อ่าพี่คนนี้ชื่อองค์หน้าคนครับ
ชื่ออุ้งเองครับ
อ่าชื่อองแองนะ
ชื่อออ่างออ่าง
ต่อไปเอามาต่อเพื่อนคนนี้นะเพื่อนคนนี้ชื่ออะไรครับ
ออ่างออ่าง
ชื่อสัญญาฟู
ครับต่อไปมาถึงเพื่อนคนนี้ครับ
ชื่อ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อไม่
ขอจะเคลื่อนๆหน่อยไอ้คนนึงชื่ออะไรครับ
ชื่ออะไร
ฮะชื่ออะไรเกเตอร์ชื่ออะไรนะ
ชื่ออะไรก็ได้ค่ะ
ฮะ
ไปไหนตรงเนี้ยตรงเนี้ยต้องมีเติม
คนนี้คนนี้คนนี้ชื่ออะไรนะ
เอามาแบ่งกันมั้ง
คนนี้ชื่ออะไรนะ
เอ็น พี พาเลยครับ
ไอพีพาเลยนะน้องคนเนี้ย โอ้โห เราสไตล์ก็จะเป็นแบบแบบไหนนะ แบบ
แบบ
modern แบบ modern
แบบ modern นะพี่ก็จะวางแบบนี้นะแล้วก็วางถ้วยใส่น้ำจิ้มนะ วางไว้ตรงนี้แล้วก็มันก็จะมีเม็ดเขาเรียกว่ามะม่วงห้าวมะนาวโห่นะหรือเรียกอย่างว่าอะไรนะ
ก็โมโมหามันเอาโหมเลย
ไม่มันเรียกได้สองอย่าง
แมงโก้โหม
ไม่
เรียกว่าอะไรไม่รู้นะ
แมงโกโหเปรี้ยวชิบหาย
เราจะใส่เข้ามาในนี้ใช่ไหม ใช่ไหม
ใช่ใส่
เราก็จะ <coughs> ขออภัยนะพี่
มันดูมันดูแบบกิงกองมาก
โอเคนะ
กิงกอง
เราก็จะใส่เข้ามาข้างในนะพี่
มากเลยอะเพื่อน
ก็จะมีคำที่ไม่สุภาพเล็กน้อยนะเพราะว่าอยู่กับเพื่อนๆนะต้องขออภัยนะพี่วันนี้ก็ไม่ได้เข้าป่านะ เพราะว่าผมเนี่ยอยู่อยู่โรงเรียน
ต้องเข้าป่าทุกวันเด็กป่า
ใช่ครับ โอเคพี่ก็จะรอให้เพื่อนๆนะมานะ องค์ประกอบเราของเราก็จะมีดินเหนียวนะพี่มีดินเหนียวแล้วก็อันนี้คืออะไรนะการทำอะไรเอ่ย
อันนี้ไร้สาระไม่มีอะไร
อ๋อนี่ก็เป็นเรื่องไร้สาระของคนชื่อปรัชญานะพี่
เอ้ย
เอาไว้กินเอาไว้กิน
เราจะถ่ายเล่นเราจะถ่ายเล่น นี่ก็จะเป็นของโรงเรียนสวนวิทยานะก็
นี่มีอันนี้ด้วยดอกอะไรวะ
อันนี้เขาเรียกว่าดอกพุธนะพี่พี่นะ
ดอก
ไม่ใช่ดอกมะลิเหรอ
เอาไว้
ดอกพุธ
ไม่ใช่ดอก
เขาเรียกว่าดอกพุธนะ เราจะทำอะไรนะคนสวยเราจะทำการร้อยใช่ไหม
เอาไว้ร้อย ร้อยมาลัยเอาไว้ร้อย
อ่าเราจะร้อยมาลัยนะ
อะไรนะเรียกว่าอะไรนะ
โอ้ ยเขียนทิมนิ้วตัวเอง
โอเคพี่เดี๋ยวเราเนี่ยจะเริ่มการประกอบเลยนะก็เดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีนะตอนเพื่อนๆเนี่ยมาครบเลยนะโอเคเดี๋ยวไปกันเลยครับ
อันนี้เนี่ยเราก็จะต้องทำการเก็บรายละเอียดเล็กน้อยนะเพราะว่าเพื่อไม่ให้มันเนี่ย รั่วหรือว่าพังนะ
อันนี้ทำอะไรอ่ะ อันนี้มันไม่ใช่ดินเหนียวนี่หว่า ไม่ปัง
ไม่เป็นไร
อันนี้มันจริงด้วย
โอเคเราจะเครื่องนะ
แล้ว
อันนี้ก็จะอยู่กับน้องบ้านะ
แล้วแล้วมัน ในเพลิงนี้
น่ากลัวนะเนี่ย ข้าง พวกเนื้อแม่อยู่อะไร
เพื่อนปัชญานะพี่ก็กำลังจะ อันนี้เขาเรียกว่าคือการทำอะไรเอ่ย
ทำเหมือนแบบผ่าไว้แบบ เราจะเอาไปตกแต่งเพื่อที่จะได้แบบ เหมือนพร้อมจิ้มน้ำจิ้มกินอะไรเงี้ย
อืม ก็เหมือนเหมือนเรามาแบบในรูปแบบทานเกี่ยวกับอาหารนะเอ้ยหรือแบบของกินนะ
ใช่ของกินเล่นจิ้มจุ่มอะไรเงี้ย
แล้วก็ทำให้คุณนะแซ่บอีหลี
ใช่
ก็ประมาณนี้พี่
เชื่อในเรื่องพรหมลิขิตหรือไม่
อะไรนะพี่ ก็ประมาณนี้พี่ ตอนนี้เนี่ยเพื่อนๆเนี่ยก็ยังไม่มาแล้วก็รอเป็นเกือบชั่วโมงได้แล้วนะ ไหนก็ยังไม่มาก็จะมี แม่ค้าขายน้ำนะ ยืนให้กำลังใจตรงนู้นเลยพี่แล้วตอนนี้เนี่ยเพื่อนๆก็ได้เดินมากันแล้วนะ ก็จะมีเป็นนาวีนะแล้วก็แอดกาฟิลนะ นี่นะเพื่อนๆก็ได้ไปเอาใบกล้วยกันมาแล้วนะ นี่ชื่ออะไรครับ ยังไม่ได้แนะนำตัวเลยครับ ชื่อฮะ
พี่วางทำไม
ชื่อชื่ออะไรนะครับ
ไม่รู้
หั่นไว้ดีมากลูกทำดี
เด็กส่วนพึ่งก็จะแบบเขินๆนะไม่ค่อยกล้าแนะนำตัวนะ
แม่งเดินไปไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเพื่อนคนนึงเพื่อนคนนี้ชื่ออะไรครับ
อะไร
ชื่ออะไรครับ
เรียวี
นาวีนะครับโอเคเพื่อนนาวีนะก็ตอนนี้เขาก็ได้ไปเอาใบตองมานะ นี่ก็จะเป็นหัวหน้ากลุ่มนะก็
เดินไปถามครูสุ
หัวหน้ากลุ่ม
หนูสวย
เราเราจะทำตั้งแต่ยังไงก่อนนะเราจะเริ่มแบบประกอบแบบไหน เป็นสไตล์สไตล์สไตล์แบบไหน
เดินไปถามครู
สไตล์ modern ครับ สไตล์ modern นะ ก็ถ้าเป็นพานอันนี้พานหญิงใช่ไหม นี่ก็จะเป็นพานชายนะ ส่วนใบตองที่เราเอามานี่คือเราจะเอามาทำอะไรเอ่ย
เอามาทำใจครับ
เอาแบบขอแบบสาระได้ไหมครับพี่
ไม่เอาเอาไปลองไปเกลือไหม เดี๋ยวจะไปกินไม่ได้
ฮะ
ไปเลยแม่กู
โอเคครับเพื่อนๆก็เริ่ม ทำการประกอบ
แม่กูสุพรรณนิมิตเลยเหรอ
เขาบอกว่าเป็นครูสุพรรณนิมิตไอ้ชี้นี่สะดุ้งเลย
ระวังระวัง
ระวังไม่เคยเห็นหน้าด้วย
นะ เนี่ย
แม่กูโคตร
ดังแล้ว ดังแล้ว
โคตรเหี้ยเลย
เขาจะได้รู้ไงว่าเด็กส่วนพึ่งเป็นเด็กการแสดงออก
ใช่เด็กสวนพึ่งไม่ได้การ
คิวนะ
เนี่ย ก็คือผมลืมบอกพี่ๆไปนะ เนี่ยคือการทำพานของโรงเรียนสวนพึ่งวิทยานะ ก็เป็นนักเรียนโรงเรียนสวนพึ่งวิทยาโดยตรงนะพี่ ทำจากโรงเรียน โรงเรียนสวนพึ่งวิทยาส่วนชื่อผู้อำนวยการเนี่ยก็ไม่ขอบอกนะ ก็พี่ๆก็มาสืบข้อมูลเองได้นะ ก็ที่ผมบอกไปนะเพราะว่ามันมีชื่อป้ายบอกนะพี่
แต่ว่าชื่อเล่นของผู้อำนวยการนะ
ๆบรรยากาศเนี่ยก็เพื่อนๆเนี่ย
บรรยากาศเนี่ยก็วังเวงมากเลยนะตอนนั้น
เพื่อนๆทำทำกันยังมีความสุขเลยพี่
วังเวงแต่ข้างนอก
ม้า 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 นี่
เออทำดีมาก
ๆอ๋อพี่ๆผมนะพอจะทราบแล้วครับ ใบตองเนี่ยเหมือนจะเอามาประกบใช่ไหมเพื่อน
กินนี่กินเลยกิน
เดี๋ยวมาเดี๋ยวเดี๋ยวช่วย
ไอ้ ตอนนี้เนี่ย เพื่อนเล็กของผมเนี่ยก็ได้ทำการลงมือทำแล้วนะ กระทงของพวกผมเนี่ยก็ได้ใกล้เสร็จสมบูรณ์แล้วนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่กระทงนะพานไหว้ครูนะแม่
อ๋อ
เจอครูปุ๊บมันวิ่งปั๊บเลย
กระทงกระทงนี่มันเดือนสิบเอ็ดครับ
ครูกานิกามาปุ๊บมันวิ่งเลย กลายเป็นครูเกษตรแล้วมันเดินชิวๆเลย
คลิปนี้ก็ผมก็อาจจะไม่พูดอะไรเยอะนะพี่พี่ ก็ไม่ได้
ยังไม่ต้องจิ้มนี่คุณติ๊กติ๊กให้หมดก่อน
ผมก็ไม่ได้อยู่กับธรรมชาตินะ
กันไกลหน่อยมีกันไกลไหม
เนี่ยเราก็จะเริ่มลองนะพี่ก็อาจจะไม่ใช่อาจจะไม่ใช่ภาวะครูที่สวยงามนะแต่ก็ตั้งใจทำกันด้วยจิตใจนะพี่พี่
อ๋อเลือดออก
ใช่เหรอวะ เราก็ทำกันด้วยใจนะ
ใช่ไง
แบบ
ยังไงก่อน
แบบพี่แบบอย่าเพิ่งเอาอันนี้ก่อน
เอามาอะไรนะ
ไอ้โฟกทำเป็นนี้ดิไอ้
มึงเอานี้ก่อนรั่วรั่วใหม่นี้ก่อนให้มันดูดีก่อน
อ๋ออ๋ออ๋อ มามาเดี๋ยวเดี๋ยวจิ้มให้เดี๋ยวจิ้มให้
ไม่ดีบ้าง
ไอ้โฟกไอ้โฟกเลยดูไอ้โฟก
ทำมันแบบเขาห่อ
ทางนี้เออมาเนี่ย
เออเหมือน ไอ้นั้นปะ นี่นี่ ไอ้มากใส่มากแบบอย่างเงี้ยห่อแล้วก็ใส่มาก
นี่ก็อย่าพูดเอาติดติดอย่างนี้ติดตรงมุมติดตรงมุม
น็อต
ไอ้เหี้ยแบตเตอรี่
ชู
มุมมุม
ตั้ม
มากเอามาก
เหลือเท่าไหร่
ไม่ใช่
นี่คืออะไรอ่ะ
เหี้ยน่ะ
เอาตรงนี้
คืออะไรอ่ะ
เออโคตรโคตรจอรอเลยใครทำวะ
อย่าเพิ่งรีบติดเยอะ
บาตาอื้อ
ไม่ใช่กูท
พี่ครับระหว่างที่ผมทำพานเนี่ยมันจะได้รับ
ใครทำ
อ้วนคน
อุบัติเหตุนะ ใช่หรอ มันจะได้รับแผลเล็กน้อยนะอุบัติเหตุ
มึงจิ้มเองหรือเปล่าเนี่ย
ผมจิ้มโดนมือตัวเองนะพี่
ว่าไง ฮะ
เจ็บมากๆเลย
ทำไมคนอื่นกูเจอไม่
มีเข็มก็ได้ปะ
ทำแล้วโดนโดนมีแผลกูทำอะไรไม่โดนมีแผลเลย
มีของใช่ไหม
ว่าไม่มีนี่ว่า
มีแต่หมุดอะอ่ะ
อยากได้เข็มจะไปช่วย
ผมโดนเพื่อนๆด่าว่าซ้ำออยนะพี่
เอาไหม ใคร
นี่นะ
มันไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ อยากได้เข็มไม่ได้อยากได้หมุด อะไรเรายาพันนี้
เอาเอาเอา
เข็มก็ได้อ่ะ
เฮ้ยพี่เดี๋ยวเราจะ
ครับ
นี่คือใบ
เริ่มประกอบทานกันไปเรื่อยๆนะ
ยูจินเอาไปใส่ได้ดิ
นี่คือใบพลูไง
ไปไป
เขียนว่าธนันทร ครูวิทยาศาสตร์มึงอ่ะไอ้ควาย
โหตั้งนานแล้วยังไม่
ถ้าขาดเดี๋ยวกูไปหา
ครับท่านผู้ชมตอนนี้นะก็เริ่มทำเสร็จมาครึ่งหนึ่งแล้วใช่ไหมถึงเริ่มถึงครึ่งยัง นี่นะก็เขาก็จะมีดอกไม้อยู่ตรงหูนะเป็น character นะพี่พี่
เป้าหมายคือหนึ่งพัน
ก็ เหมือนกับว่าเป็นเกี่ยวกับนี้แล้วก็จะมีน้ำจิ้มนะพี่
มึงไปแนะนำตัว
ก็ต่างคนก็ต่างทำนะส่วน เหมือนเพื่อนคนนี้ก็ เหมือนจะคุยกับแฟนอยู่นะ
กูไม่รู้มันค่าจ้างแม่เลย
แชทเป็นสีชมพูนะ
อย่าดิ
ส่วนคนนี้ก็ตั้งใจทำอย่างมากเลยพี่
กูจะตามไม่ได้ที่มึง
ส่วนมากยูทูบ
แล้วก็นี่จะเป็นหัวหน้ากลุ่มนะคอยสั่งลูกน้องนะพี่พี่
เองใต้คลิปเลยใช่ไหม ได้เงินเท่านั้นกูอยู่กับไอ้เพชรนี่แหละไอ้เหี้ย
นี่ก็เป็นคนหาอุปกรณ์นะส่วนผมก็ช่วยเพื่อนๆน่ะ
ไอ้นั่นบ้านว่า ว่าส่วนเพิ่ง
ตกแต่งนะพี่
ว่าส่วนว่าส่วนเพิ่งว่าส่วนเพิ่งเออตรงใกล้ใกล้ใกล้ๆเนอะ
เออ
บ้านไหน
พี่
บ้าวี่ เนี่ย ก็อยากให้เองใต้คลิปไม่ให้
แล้วก็พี่ๆผมจะบอกพี่ๆนะแล้วก็คือช่องเพื่อนน็อตแล้วก็จะให้พี่ๆเนี่ยฝากไป follow ช่องเพื่อนน็อตด้วยนะ
ครับ
ก็ช่อง เอ็น พี พาลุยนะเดี๋ยวผมจะขึ้นให้พี่ๆนะฝากไปติดตามช่องของน็อตด้วยนะ
ครับผม
เอ็น พี พาลุยนะพี่ๆส่วนเพื่อนๆที่เหลือเนี่ยก็จะไม่มีผลงานนะ
ครับ
เดี๋ยวขออนุญาตมาดูงานของเพื่อนในกลุ่มหนึ่งนะ ไหนครับงานของพวกคุณอยู่ไหนครับ
เห็นไหมล่ะครับ
ไหน
แล้วแล้วเห็นไหมครับ
นะครับตัวอันนี้คืองานของ
นี่คืองานของสี่สามห้านะ
เกี่ยวโคตรสวยอะ
นี่คือโฉมหน้าของแต่ละคนนะ ไหน อย่าลูก
มึงจะไปลงยูทูบ
นี
เหรอ ได้ไปดู
่เย้
เออดูกูไปดูต้องกูติดตามให้
นี่เป็น
ใช่ไหมได้ไหมกูถ่ายลิปก่อน
เป็นพานของเพื่อนโอเพื่อนโอสุดหล่อนะก็มีสาวๆเลยพี่ช่วยกันทำพานอย่างตั้งใจเลยพี่พี่
ชะนีครับ คนนี้คือชะนีชะนี ได้ยินไหม นี่เพื่อนผมตั้งใจมากเลยนะ
ก็มันจะมีแบบ มันจะมีแบบไปหมดนะครับตรงแถวรอบๆเนี่ยก็จะมีมสี่มห้ามหกนะส่วนมสามเนี่ยไอ้มต้นเนี่ยจะทำตรงนู้นใช่ป่ะ
ใช่ครับ
นะ โหคือแบบมห้านี่คือของเขานี่คือสุดยอดเลยนะแต่เราจะไม่ไปสนใจเรื่องของเขานะก็เพราะว่าเราอยู่กลุ่มเรานะก็ขอบใจเพื่อนทัดมากเลยนะ ที่คอยช่วยนะ
เพื่อนเองก็น่ารักมากนะ
พี่มันธรรมดาแล้ว
ขึ้นถึงจะได้
นี่พี่
ซ้ำเลยได้ไหม
ตอนนี้ก็เริ่มมาถึงขั้นตอนนี้นะส่วนเจ้าตัวนี้เนี่ยผมกับเพื่อนน้องเนี่ยได้เป็นคนออกแบบมาเองนะคือ เอาไว้คุณจะจิ้มกินนะดึงออกมานะถ้าเกิดกัดนี้กัดโดนเข็มแน่ๆเลยพี่ ก็นี่จะเป็นฝั่งของผู้หญิงนะผู้หญิงก็จะช่วยทำพานของผู้หญิงนะส่วนผู้ชายก็จะช่วยทำพานของผู้ชายนะถ้าเกิดของใครเสร็จก่อนก็จะมาช่วยรวบรวมกันช่วยกันอีกทีนะ
ก็จะชนะ
กูอยากเรียนบัญชีเลย
อันนี้นี่ทำอะไรนะอันนี้อันนี้นี่ออกแบบยังไงนะ
ออกอะไรก็ไม่รู้
วัวมันไม่ได้
อะไรนะเสียงเบาไม่ได้ยินเลยอะ
ถ้วยน้ำพริกจบ
ถ้วยน้ำพริกใช่ไหม โอเคนะ
ใช่อันนี้ดอก
เพื่อนน้ำพริกของใหญ่บ้างนะ
อันนี้จะเป็นถ้วยน้ำพริกนะ
ย่ามือบาง
แล้วก็สามารถเอาเนี่ยมาจิ้มกินได้นะก็เป็นการสร้างสรรค์อีกแบบหนึ่งนะพี่
เวทพาร์ทเวทพาร์ทเวทพาร์ท
บรรยากาศก็จะมีคนเดินเข้าออกอยู่ประจำนะพี่
ตรงไหนก็ได้ตรงนี้ตรงนี้ไปหยิบมะม่วงมาดิ มะม่วงอยู่ไหน
เริ่มการฉีกใบตองนะ
อุ้ยสวยนะ
เอ้ามะม่วงดู
เออมะม่วงอ่ะ
รอบๆอ่ะรอบๆมันโล่งๆไปนะ
มะม่วงดู
มะม่วง
รอบๆจะมะม่วงใช่ไหม
มะม่วง
ฝากไว้ก่อนนี้ไม่ใช่
มะม่วงเย็นทุ่งแดงทุ่งหนึ่ง
เรือมะม่วงนะพี่พี่ เราจะเอามาให้ครูจิ้มกับพริกเกลือนะ
ห้าเปล่า
แต่แซ่บไปแล้วอ่ะ
ไปไกล
พี่วันนี้เนี่ยทางของพวกผมเนี่ยก็อาจจะไม่เสร็จนะพี่พี่ก็ ผมเนี่ยก็ต้องรีบปิดคลิปนะเพราะว่าจะต้องกลับบ้านกันแล้วนะ
ไหนวะเข็มเอง
ก็
ใช่มันจะมี
เพื่อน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 ๆในห้องเนี่ย bye bye กันหน่อย bye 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 พี่พี่หน่อยนะ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
bye bye กันหน่อยครับ
เหลือยี่สิบกว่านาที
โอเคพี่พี่ไว้เดี๋ยวเราเนี่ยเจอกันใหม่คลิปหน้านะก็สำหรับคลิปนี้ก็ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะพี่
นะคะคลิปหน้าบาย
ก็คลิปนี้นะก็ได้ประมาณนี้นะพี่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 ไว้เราเนี่ยเจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่พี่สวัสดีครับ